มาเดื่มซุกมากินเฟอมากินเฟอไปสิพาไปกินเฟออย์เยอะนะพ่นเข็งว่าสนิษฐ์แ <c oughs> ล้วเจอกันเด้อน้นองชายอยู่เมืองลาวจะนอกระออกไปแคลิฟอร์เนยียเลยนี่นะ,ะหาหาหมูหาคู่เนาะอ้าพี่เจ้าสิพามโอมเป็นวัดเป็นวัดพามพอมกันนานมากกว่าน,นี้อนะมาไอ้ปูน้อยเห็นปะ โอ้สุกเลยบอกเจ้าเฮิ่มและ้ะบอมันสุกเฮิ่ม <c oughs> ขอโทษขออภัยซีรัสเต้มันจะตังเทงพนักพ่วงบักง่ายเเห็นบอก ดูมันบิ่งนะไหนบอกอู้ป่นี่ยเต็มเลยกินส้มเนี่ยโอ้พูดให้ใหญ่นะมันกินส้มเนี่ยสุดยอดเลยบอกเจะจะใครเอฟซีมากินเหมือนกันเด้กินกับแจวปลาแดกนะ สุดยอดบางท่าก็ส่งไปให้มูกินน้ำว้าวนี่นะแซ่ปพวกเจ้าบวส้มบวหวานนะส้มน้อยหนึ่งหวานนิดหนึ่งโอ้คักกินกับเจีวปลาแดกแซ่บสุดยอดพี่เจ้าสบายดีสบายดีวันจันทร์พวกเจ้าอันาวัานทีห่ห้าเลย Oh, what week. เดินเจ็ดนทีห้าโอ้วารวิกคนประกเจ้าอาบน้ำเหนนสิจะอาบน้ำเลยากับกเลอยู่เ็บวันนีกก้บันฮอ,อนบกันหาวอเมาบ่อนาวอนน่ไ้งามมือนงามานีแล้วะ งามลายงามลายมานลยจะพากินเฟอร์กนหากินเฟอร์อเ,อเรื่อยๆเราคอยนะตื่นขึ้นมากินแต่เฟอร์น่าจะเป็นเส้นละ,ะอ่ะสู้ๆพกเจ้า Let's rock and roll <Good. S 1> างเข้าป้าปะมาได้มาได้มาได้มากินเฟอร์กันนะ ma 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 ma, bữa nay bữa nay súc, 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 mà, súc, súc mà, bye